โอ้ยลูกเอ๋ย เฮาเป็นสื่อ สื่อต้องเป็นกลาง นำเสนอข่าวจากฝ่ายนั้นฝ่ายนี้มาให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ความจริง อย่าไปใส่อารมณ์ปานนั้น ผู้ใดก็รักชาติหมดนั่นล่ะ ให้ผู้อื่นเขารักชาตินำแหน่ มารยาทล่ะ อีพ่อก็เป็นสื่อคือกัน ต้องให้เกียรติผู้ที่เฮาไปสัมภาษณ์ บ่ต้องไปใส่อารมณ์ แล้วเฮาสิฮู้ว่าผู้ที่เฮาไปสัมภาษณ์เขามีความรู้สึกจั่งใด บ่ว่าสิเป็นฝ่ายใดก็ซ่าง เฮาสิฮู้เขาว่า เขาเว้าออกมาเป็นจั่งใด ผู้ที่ตัดสินคือประชาชน ที่เฮาเป็นคนกลางเอาสื่อไปเสนอ คันหลายเฮ็ดจั่งซั้น คนก็สิด่าสื่อส่วนรวมว่าอยู่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ สื่อบ่มีมารยาท มื้อนี้ฝากเด้อ อีพ่อเป็นสื่อมาก่อน บางเทื่อได้คุกเข่าสัมภาษณ์ บางเทื่อได้เท้าชิดตะเบะสัมภาษณ์เพื่อให้เกียรติผู้เว้า หล้าก็เก่งอยู่ดอก ฮู้อยู่ว่ามีอารมณ์แล้วก็รักชาติ อย่าแสดงออกยามบ้านเมืองเพิ่นกำลังฮ้อน ทุกคนมีเหตุผล ทุกคนสร้างความดีได้โดยที่บ่ต้องเฮ็ดคือกัน 2 บวก 2 เท่ากับ 4 แต่ 4 มันไม่ได้แค่ 2 บวก 2 อย่างเดียว มันยังมี 3 บวก 1 ยังมี 2 ยกกำลังสอง ยังมี 10 ลบด้วย 6 เฮ็ดความดีเฮ็ดไปคนละอย่าง ให้เกียรติจ้า